สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะได้เข้ามาทางช่องเหมือนเดิมนะครับ พี่น้องเข้ามาทางช่องเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเอาสูตรหน่วยล่างนะครับ สูตรหน่วยล่างมาให้ลุ้นมาให้ชมเหมือนเดิมนะครับ พี่น้องสูตรนี้นะครับ หน่วยล่างนะครับ ก็เข้ามาระยะยาวเหมือนกันนะครับ ก็ มาให้ พี่น้องนะครับ แบ่งปันให้พี่น้องเลยแหละครับ พี่น้องไม่มีอะไรนะครับ ช่องนี้นะครับ ทุกสูตรมาแบ่งปันให้นะครับ พี่น้อง ไม่ได้คิด อะไรเลยนะครับ พี่น้อง ขอให้พี่น้องเข้ามาติดตามรับชมแค่นั้นแหละ ผมก็ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งแล้วนะครับ พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ทางช่องกันนะครับ พี่น้อง ก็สูตรทุกสูตรก็มาแบ่งปันกันนั่นแหละพี่น้องไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับ เรื่องเงินเรื่องทองเราไม่ต้องพูดถึงนะครับ มีแต่ความสุขมามอบให้กับพี่น้องแหละที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องทัย พารวยนะครับ พี่น้อง ไม่มีอะไรมากมาย นะครับ ก็มี คำขอบคุณนะครับ จากพี่น้องนะครับว่าที่ได้เข้ามารับชมทางช่องนะครับก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ทุกๆท่านนั่นแหละครับ ที่ได้เข้ามาติดตามรับชมทางช่องทัย พารวยนะครับ ก็ยัง ไม่หนีไปไหนกันนะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับ พี่น้อง มาลุ้นกันเลยพี่น้อง ที่ไปที่มาของสูตรนี้นะครับ ครับ ผมจะย้อนหลังสักนิดก็พอแล้วพี่น้องนะครับ พี่น้องพอเห็นนะครับ พี่น้อง หน่วยล่างนะครับ พอเห็นนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมก็ พอเห็นสูตรนี้บ้างนะครับ พี่น้อง ก็ทั้งหมดทั้งมวล20 งวดนะครับ พี่น้อง 20 งวดนะครับ หลุดไปแค่2งวดนะครับ พี่น้องงวดที่ผลลัพธ์ออกที่63นะครับ นี้ไม่มีเลข6และไม่มีเลข3เลยพี่น้องเห็นครับ ตามสูตรนะครับ สูตรนี้จะได้5ตัวพี่น้อง สูตรนี้ได้5ตัวมา1ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วก็มาหลุด ที่ผลลัพธ์ออกอยู่ที่77นะครับ ไม่มีเลข7เลยพี่น้องนะครับ มี2มี3มี4แล้วก็มี5มี9นะครับ ผลลัพธ์2ตัวล่างบางวันนี้ออกอยู่ที่77นะครับ ไม่เห็นเลข7เลยก็ถือว่าพลาดไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ มาติดตามงวดที่ผ่านมาก็มาเข้าอยู่ที่เลข1เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มา2ตัวเหมือนเดิมนะครับ 6กับ1นะครับ แล้วงวดนี้มาแค่ตัวเดียวนะครับ มาหลักหน่วยด้วยนะครับ ผลลัพธ์ออกอะไรนะครับ87ใช่ไหมครับที่ผ่านมานะครับ ออกอยู่ที่87นะครับ หลักหน่วยก็ยังเดินต่อเหมือนเดิมนะครับ พี่น้อง ก็ยังเดินเลขตัวนี้นะครับ เลข7ตัวนี้นะครับ ก็20งวดนะครับ20งวดนะครับ ที่เขาเดินเข้ามานะครับ20งวดก็หลุดไป2งวดแล้วแหละพี่น้อง นะครับ ที่ผมกากบาทไว้นั่นแหละพี่น้อง หลุดไป2งวดพี่น้อง20งวดนะครับ20งวดหลุดไป2งวดเห็นไหมครับ หน่วยล่างนะครับพี่น้อง ท่านไหนชื่นชอบก็ลอง ติดดูได้นะครับ5ตัวนี้นะครับ ว่างวดนี้เขาจะได้ตัวไหนกันนะครับพี่น้อง ว่างวดนี้เขาจะได้ตัวไหนกันเป็นงวดที่21นะครับพี่น้อง ใกล้จะหมดกระดาษเดี๋ยวผมก็ต้องเปลี่ยนหน้ากระดาษใหม่ให้นะครับ หรือว่า กลับหลังให้นะครับพี่น้องอาจจะเอา แผ่น อีกด้านหนึ่งนะครับมาวางไว้นะครับ ต่อกับ แถวนี้เลยนะครับ หน่วยล่างนะครับพี่น้อง มา ผมจะย้อนหลังสักนิดหนึ่งครับพี่น้อง <coughs> ไม่ต้องย้อนหลังกันมากแล้วพี่น้องนะครับพี่น้องเห็นแล้วนะครับพี่น้องสูตรนี้นะครับ พี่น้องพอเห็นแล้วนะครับมา ผมจะไปไวนะครับก็ งวดแรกที่เขาเริ่มเข้ามาก็ผลลัพธ์ออกที่2 3นะครับเลข3ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับแล้วก็ถัดมานะครับ ก็ผลลัพธ์2ตัวล่างบานออกอยู่ที่51เลข1ก็มาเข้าที่หลักหน่วยก็ผ่านเป็นงวดที่2ครับแล้วถัดมานะครับ ก็ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่50นะครับเลข0ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับก็ผ่านเป็นงวดที่3นะครับแล้วถัดมานะครับผลลัพธ์2ตัวล่างบานออกอยู่ที่54นะครับเลข4ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยก็ผ่านเป็นงวดที่4นะครับแล้วถัดมานะครับ2ตัวล่างรัฐบาลเขาออกอยู่ที่32ครับเลข2ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยก็ผ่านเป็นงวดที่5นะครับพี่น้อง <coughs> เห็นไหมครับ แล้วถัดมา2ตัวล่างรัฐบาลออกอยู่ที่36นะครับเลข6ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยก็ผ่านเป็นงวดที่6พี่น้องนะครับ แล้วถัดมา2ตัวล่างรัฐบาลงวดนี้ออกอยู่ที่85เลข5ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยก็ผ่านเป็นงวดที่7นะครับพี่น้อง แล้วถัดมา2ตัวล่างรัฐบาลออกอยู่ที่06เลข6ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่8นะครับ แล้วถัดมา2ตัวล่างรัฐบาลออกอยู่ที่87เลข7ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับก็ผ่านเป็นงวดที่9พี่น้องแล้วถัดมาผลลัพธ์2ตัวล่างรัฐบาลออกอยู่ที่20ใช่ไหมครับ เลข0ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยก็ผ่านเป็นงวดที่10พี่น้อง แล้วถัดมานะครับถัดมา ผลลัพธ์2ตัวล่างรัฐบาลออกอยู่ที่06ใช่ไหมครับเลข6ก็ติดอยู่ที่หลักหน่วยล่างก็ผ่านเป็นงวดที่11นะครับ แล้วถัดมานะครับพี่น้องถัดมาผลลัพธ์2ตัวล่างรัฐบาลงวดนี้ออกอยู่ที่91เลข1ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยล่างก็ผ่านเป็นงวดที่12นะครับ แล้วถัดมาผลลัพธ์2ตัวล่างรัฐบาลออกอยู่ที่26ใช่ไหมครับ26เลข6ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยก็ผ่านเป็นงวดที่13นะครับพี่น้องเห็นชัดไหมครับพี่น้องตัวเลขมันจะเล็กนิดหนึ่งผมขยายหน้ากล้องเข้ามาใกล้ๆอีกนิดหนึ่ง นะครับเพื่อตัวเลขจะใหญ่ขึ้นนะครับพี่น้องเห็นไหมครับ แล้วถัดมานะครับถัด มาก็ ผลลัพธ์2ตัวล่างบานออกอยู่ที่50พี่น้อง เลข0ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยก็ผ่านเป็นงวดที่14นะครับพี่น้องเห็นไหมครับ ผ่านเป็นงวดที่14นะครับก็มาเข้าอยู่ที่เลข0หลักหน่วยนะครับก็ผ่านเป็นงวดที่14แล้วถัดมา งวดที่15ผลลัพธ์ออกอยู่ที่63ใช่ไหมครับ กองสลาก2ตัวล่างกองสลากเขาออกอยู่ที่63กันนะครับ พอดีตามสูตรไม่มีเลข6แล้วก็ไม่มีเลข3นะครับก็พลาดไปพี่น้องก็พลาดไปนะครับ ก็พลาดก็มาติดตามกันใหม่นะครับพี่น้อง พลาดไปนะครับงวดนี้นะครับแล้วถัดมา ผลลัพธ์2ตัวล่างบานงวดนี้ออกอยู่ที่31พี่น้อง เลข3ก็มาติดอยู่ที่หลัก10พี่น้องภายในงวดนี้นะครับเปลี่ยนมาเป็นหลัก10นะครับงวดนี้นะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่16พี่น้อง แล้วถัดมานะครับถัดมา2ตัวล่างรัฐบาลงวดนี้ออกอยู่ที่58นะครับเลข8ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับกลับเข้ามาหลักหน่วยอีกแล้วพี่น้อง ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่17นะครับพี่น้อง แล้วงวดที่18นะครับผลลัพธ์ออกอยู่ที่77ไหมครับมาเบิ้ลนะครับงวดนี้มาเบิ้ลพี่น้องมาเบิ้ล ตามสูตรไม่มีเลข7เลยพี่น้องตามสูตรไม่มีเลข7ก็ถือว่าพลาดเหมือนกันพี่น้อง พลาดไปนะครับ พลาดแล้วก็ไม่เป็นไรติดตามกันต่อครับพี่น้อง แล้วถัดมานะครับถัดมา ผลลัพธ์2ตัวล่างบานงวดที่ผ่านมาก็ออกอยู่ที่61ใช่ไหมครับงวดนี้นะครับกองฉลากนะครับ เลข1ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยล่างก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่19พี่น้อง ผ่านเป็นงวดที่19นะครับ แล้วก็ถัดมานี่เองนะครับที่ผลลัพธ์2ตัวล่าง ของรัฐบาลเขาออกที่87นะครับเลข7ก็ยังมาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับภายในงวดนี้นะครับเขากลับเข้ามาอีกแล้วนะครับพี่น้องก็ผ่านเป็นงวดที่20นะครับทั้งหมดทั้งมวล20งวดพี่น้อง20งวดก็หลุดไปแค่2งวดเองนะครับ หลุดน้อยกว่าข้าวพี่น้องเห็นไหมครับ หลุดน้อยกว่าข้าวนะครับ20งวดพี่น้องเห็นไหมครับ20งวด หน่วยล่างนะครับพี่น้อง20งวดนะครับ ก็หลุดไปแค่2งวดผลลัพธ์ที่ออก63และก็77นะครับหลังจากนั้นเขาก็เดินเข้ามา2งวดรวดนะครับแล้วงวดที่21นี้เขาจะเดินต่อหรือเปล่าว่าเขาจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนสักนิดหนึ่งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผม ขยายหน้ากล้องเข้าไปลึกนิดหนึ่งนะครับเพื่อจะได้ เห็นคำเตือนทั่วถึงกันนะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับพี่น้อง มาลุ้นแล้วพี่น้อง มาลุ้นเข้าเรื่องกันเลยนะครับงวดที่21เขาจะได้เด่นตัวไหนกันมาลุ้นกันเลยพี่น้องเพื่อจะไม่เสียเวลานะครับเนี่ย ทำยาวเลยพี่น้องเห็นไหมครับดูดิ งวดที่แล้วออกอะไรครับ87นะครับพี่น้อง87นะก็จะมาเข้าอยู่ตัวนี้แหละพี่น้องเลข7ตัวนี้นะครับพี่น้อง ถือว่าผ่านนะครับ <coughs> มาลุ้นเลยพี่น้อง ก็จะใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับพี่น้อง3ตัวบนนะครับพี่น้อง3ตัวบนก็คือนี้นะครับ898นะครับ898แล้วก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับพี่น้อง เลขหน้า3ตัวนะครับครั้งที่1นี้นะครับ449นะครับ แล้วก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับเลขท้าย3ตัวนะครับก็ใช้ตำแหน่งครั้งที่1และครั้งที่2นะครับพี่น้องตอง1แล้วก็690นะครับ ก็มาเป็นสูตรคิดคำนวณให้กับพี่น้องนะครับ มา ลุ้นเลยพี่น้อง3ตัวบนออกเลยนะครับ8นะครับ8แล้วก็9 8นะครับ แล้วก็3ตัวหน้านะครับ3ตัวหน้าครั้งที่1ก็คือตัวนี้นะครับพี่น้องคือตัวนี้นะครับ449นะครับพี่น้อง ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้449นะครับ และอีก2ตำแหน่งนะครับอีก2ตำแหน่งก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับพี่น้อง เลขท้ายที่เขาเขียนไว้นะครับเลขท้าย3ตัวนะครับก็จะใช้ครั้งที่1และครั้งที่2ตัวนี้นะครับพี่น้อง ใช้2ตำแหน่งนี้นะครับตอง1ใช่ไหมครับ แล้วก็6นะครับ6 9แล้วก็0นะครับพี่น้องก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้อง มาคิดคำนวณพร้อมกันเลยพี่น้อง ว่างวดนี้เขาจะได้เด่นตัวไหนกันแน่พี่น้อง มา ใกล้จะหมดกระดาษแล้วนะครับ หมึกก็เริ่มจะหมดแล้วพี่น้อง หมึกปากกาเดี๋ยวต้องไปหาซื้อใหม่อีกนะครับพี่น้อง หลักหน่วยบนบวกกัน2ครั้งนะครับ หลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับ3ตัวหน้าครั้งที่1ก็บวกกัน2ครั้งนะครับหลัก10และหลักหน่วยก็บวกกัน1ครั้งพี่น้อง แล้วก็เลขท้ายนะครับเลขท้าย3ตัวครั้งที่1ใช้หลักร้อยบวกกัน1ครั้งนะครับตามขีดเลยพี่น้องแล้วก็หลักหน่วยก็บวกกัน2ครั้งนะครับพี่น้องตามขีดนี้เลยนะครับพี่น้อง แล้วก็ เลขท้าย3ตัวครั้งที่2นะครับก็จะใช้หลักร้อยบวกกัน1ครั้งแล้วก็หลัก10บวกกัน1ครั้ง ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ตามขีดเหมือนกันหรือเปล่าพี่น้อง ถ้าไม่เหมือนกันบวกก็ผิดพลาดไปเลยนะครับพี่น้องถูกนะครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ นี่ ถูกต้องนะครับพี่น้อง มาช่วยกันคิดคำนวณพร้อมกันเลยพี่น้องที่พี่น้องได้เข้ามาติดตามรับชม ทำพร้อมๆกันเลยพี่น้อง เราไม่ได้หวงนะครับแต่ละสูตรเราไม่ได้หวงนะครับ ถ้าไหนชื่นชอบก็ลองแคปสูตรไว้ดูนะครับพี่น้อง 2 8 16นะครับ หลักหน่วยบนนะครับบวกกัน2ครั้ง2 8 16ก็วางเลข6ไว้นะครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็บวกกัน2ครั้งนะครับหลัก10นะครับ3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับก็ได้เลข8 4บวก4ก็ได้8ใช่ไหมครับพี่น้อง อันนี้บวกกัน2ครั้งก็ได้เลข2 1บวก1ก็ได้2พี่น้องได้ประมาณนี้นะครับพี่น้อง มาบวกพร้อมกันเลยครับพี่น้อง อันไหนไม่ถูกก็ทักมานะครับพี่น้องพร้อม แก้ไขนะครับให้ทันทีนะครับพี่น้อง8บวก6ได้เท่าไหร่พี่น้อง8บวก6ได้14นะครับวางเลข4ไว้พี่น้อง4บวก8ได้12ก็วางเลข2ไว้พี่น้อง2บวก9ก็ได้11ใช่ไหมครับวางเลข1ไว้ใช้หลักหน่วยมานะครับวางเลข1ไว้1บวก1ได้2นะครับพี่น้อง2บวก2ได้4นะครับ4บวก6ได้เท่าไหร่พี่น้องได้10นะครับวางเลข0ไว้0บวก9ก็ได้เลข9นะครับพี่น้อง ได้ตัวเด่นเป็นเลข9นะครับพี่น้อง นับเรียงตัวให้ได้4หลักก่อนนะครับแล้วก็บวก4คงที่ก็จะได้เด่นตัวที่5นะครับพี่น้อง มาทวนกันอีกรอบหนึ่งพี่น้องจะได้เลข9จริงหรือเปล่านะครับพี่น้อง8บวก6ได้14นะครับพี่น้องวางเลข4ไว้นะครับ4บวก8ได้12วางเลข2ไว้2บวก9ได้11วางเลข1ไว้1บวก1ได้2พี่น้อง2บวก2ได้4นะครับ4บวก6นะครับ4บวก6ก็ได้10ใช่ไหมครับ4บวก6ก็ได้10ก็วางเลข0ไว้0บวก9ก็ได้เลข9ถูกต้องนะครับพี่น้อง ถูกต้องนะครับหลังจากนั้นก็นับเรียงตัวไปเลยนะครับพี่น้องเพิ่มทีละแต้มนั่นแหละพี่น้อง เพิ่มทีละแต้มนั่นแหละ แล้วก็9นะครับพี่น้อง9แล้วก็0แล้วก็1แล้วก็2นะครับ แล้วก็บวก4คงที่นะครับพี่น้อง4คงที่ ตัวเด่นตัวที่5จะได้ตัวไหนกันนะครับ ตัวเด่นที่5ก็จะได้เลข6นะครับ4บวก2 2บวก4ก็ได้เลข6พี่น้อง จะได้อยู่ประมาณนี้พี่น้อง หลักหน่วยล่างนะครับพี่น้อง ได้9012นะครับ แล้วก็เลข6นะครับพี่น้อง นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลได้5ตัวนะครับพี่น้องจะมาตัวไหนกันพี่น้องถ้าพี่น้องมีหลักสิบมาลองมานะครับ มาจับคู่กับ สูตรหน่วยล่างสูตรนี้นะครับ น่าลุ้นเลยนะครับพี่น้อง90126ใช่ไหมครับผมก็จะมาวางไว้ฝั่งนี้ให้นะครับ9นะครับเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับ9แล้วก็0แล้วก็1 2แล้วก็6นะครับพี่น้อง วันนี้จะมา2ตัวหรือเปล่านะครับงวดที่ผ่านมาก็มาแค่ตัวเดียวนะครับ บางงวดก็มา2ตัวนะครับพี่น้องบางงวดก็มา2ตัวนะครับ ขยายหน้ากล้องเข้าใกล้อีกนิดหนึ่งพี่น้องเห็นไหมครับ งวดที่21นะครับงวดที่จะถึงนี้นะครับเป็นงวดที่21นะครับ ก็ฝากพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่อง ทัย พารวยชื่นชอบแบบช่องทัย พารวยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ท่านไหนที่ได้กดแชร์ออกไปให้พี่น้องท่านอื่นๆได้ชมได้เห็นนะครับก็ขอบคุณ เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้กด นะครับกดแชร์กันออกไปนะครับก็ขอให้ถูกรางวัลกันอย่างต่อเนื่องขอให้โชคดีกันอย่างต่อเนื่องนะครับท่านไหนที่ได้แชร์ออกไปนะครับ ก็ฝากพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ใหม่นะครับที่ยังไม่เคยกดติดตามไว้ให้นะครับก็กรุณากดติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆออกมาก็จะได้แจ้งเตือนไปหากันเลยนะครับพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ยาวไปแล้วนะครับคลิปนะครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ